เอาเลยครับพบราการอีเวนต์แคสเกมมิ่งครับอยู่เกม GTA V หรือ Grand Theft Auto V นัโโโ่นเองนะครับอ่าวันนี้มาเล่นภาคในเรื่องต่อนะครับก็ถ้ารวมพาร์ทรที่ลงลงไปครับก็พาร์ทนี้จะเป็นพาร์ทที่ห้าแล้วนะครับก็ลงติดต่อกัน,นโอ้เยอะนะสี่พาร์ทตอนนี้พาร์ทที่สี่กำลังอัพโหลดนะครับโอ้โห ไรวะขับรถดีๆไม่เป็นไงโอ้โอเคครับไปอีกหนึ่งมาเองนิดหน่อยนะเนี่ยรถชอบปาดหน้ากันนะปาดหน้าอีกแล้วเจอแต่ปาดหน้าปาดหน้านี่คือลูกของไมเคิลนั่นเองครับเขาเป็นลูกของไมเคิลนะลูกของไมเคิล ลูกของปะโอ้ยแหลกแหลกทำไมตอนอัดมันแหลกเกินครับพอตอนนี่ไม่ไม่แหลกนะะโอเคเดี๋ยวลองนี่เออเล่เล่สามจอดรถนี่ครับอุ้ยรถสวยว่ะตัวทุนนะฮะลองลองลองเสือมอบ จักรยานล้อใหญ่ปั่นแล้วเหนื่อยซสริมเอาแบบนี้กันเดื่อนไม่ลดนะเฮ้ยมันปั่นให้เองนั่นนั่นนั่นอ้มีแคปล็อกนั่นน่ะมีดิฟมีดิฟเร็วดูแม่งถึงแล้วมันถึงตั้งนานแล้วแหละ นี่เรือลูกสาวเราอยู่ในเรือเราต้องไปหาลูกสาวนั่นเองไปคลิปแม่เลยโด,ดเลยเฮ้ยโอ้โหนึกว่าเกาะอุ้ยสวยฮะสวยจัดโอ้ตายน้ําสวยจัดนะครับอันนี้ปรับไม่ได้สุดนะเนี่ยปรับต่ําสุดนะครับบอกเลยโอ้แฟมเลดในน้ำห้าสิบนะฮะก็ยังไหวครับยังพอได้อยู่สําหรับ าการจอกระกระนี่ย่ังเล่นได้มันไม่ได้โหดร้ายเท่าที่คิดเนียแต่มันยังอาจจะแหลกๆตอนอัดอ่ะอ่าตอนไม่อัดก็อาจจะมีแหลกนิดหน่อยนะครับผมก็ได้แค่นี้ครับคนงบน้อยอ่ะผมน้อยงบน้อยเคยเร็วถึงเรือแล้วอืมเดถึงงวเนี่ยผมจะสคิปอ่าเนื้อเรื่องไปนะครับพอดีถ้าดูแม่งก็ อ่านไม่ออกอยู่ดีคลิปแม่งเลยจบทำให้เร็วขึ้นก็เดียวครับไปไม่ขึ้นขึ้นปตามหาลูกสาว่อยเอา,เอาล,ลูกสาวไม่ื่อนเต้นอยู่บน <c oughs> เอาชิบหาย hey, <Mant> ทิ้งแม่งเลย <c oughs> กลับบ้านไปใครบอกหนูดีอยากเจออยู่กับเพื่อนคลิปแม่งเลยผมบอกแล้วเลยจะตายบ่อยนะเลยจะตายบ่อยนะไปแล้วอะไรอะไรอะไรยิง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 ทางตรงกลัวอะไรโอ้โอ้ อย่าอย่าหนีหนีหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวมีไปมีไปครับอ่าอย่าอย่าอย่าเล่นกับพี่น้องพี่อ่โหดไปยิงกูมันต้องยิงนะครับไม่ยิงมันก็ไม่ผ่านอ่ะตายหนึ่ง ตายสองจบแค่ fon, นค Madonna, huh? ี้โอ้ทำเป็นเรื่องยากโอ้ยเรือมาทางนี้ครับแข่งประลัยน้องเลยโอ้ยอย่าชนอย่าชนไปครับเ๋ยวทางนี้บ่นเลยวะโอ้เรืออะไรวะเนี่ย แรงกว่าเว้ยไปแล้วอคนแรงคนแรงมันแรงกว่าเรือธรรมดาครับเจสกีมันเบามันเบาแต่เวลาเลี้ยวแม่งตีขอ้งไกลไปหน่อยแย่ไปเลยพ่อห่วงอะฮะคืออาในเรื่องไมเคิลเป็นพ่อที่ห่วงลูกห่วงเมีย ไปแข่งไหมน้องถึงแล้วถึงแล้วอยู่ไหนวะหาจุดสีเหลืองกันจอดตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเนี่ยมันน่าจะทำจุดสีเหลืองให้ใหญ่ขึ้นนะยู มึงไปบอกพ่อดูกกูทำไมอ่ะเอ้ามึงพ่อเดียวมันไม่ใช่หรอ,อัลโแลโมสบายใจวะสบายสบายใจเลยไม่เคลื่อนเลยป่าเลยกดเอ็มดูครับมีที่ไหนเราลองต้องไปบ้างเอยไม่ใช่กดเอ็มกดพีดิตอนนี้ไม่มีนะครับเราต้องไปเล่นของแฟรงกินนะครับไปรับภารกิจของแฟรงกินแฟรงกินอ่ะ เลยโอเค15นาทีแม่งยังไม่ได้หาเลยอ๋อในเครื่องทำธุรก,กิจได้แล้วมึงอ่ะไม่เคยทำธุรก,กิจเลยเลยไอตัวีนั่นคืออะไรวะไปทำธุรกิจใหญ่เลยจะได,ได้เร็วเนะี่ยโอ้ยแหลกแหลกเคมีเวลาน,น้อยมีเวลาน,น้อยดีาย พ่อนตอนนี้เรายังไม่มีอ่าแขกรับเชิญมานะครับนานๆทีมาทีมันเปลืองข้าไปมันเปลืองแล้าไปโอเคครับปอารกิจของไมเคิลเอไม่ใช่ธารกิจของแฟรงกิ Potter, okay, ้ดิทำไมเล่นแฟรงกินแล้วแหลกวะเล่นไมเคิลแล้วไม่แหลกเป็นอะไรวะโอเคธรกิจกันบ้านไปโอเค ไปเลยคนดูเพื่อนแม่ดูเพื่อนแม่เราไม่ดูเรารีบอ่าไปทำธุรกิจใหญ่กันเลยดีว่าเราต้องไปซื้อปืนใช่ไหมเนี่ยอันนี้ผมก็เล่นไปเฟลไปหลายรอบนะครับมันต้องซื้อแปตอะไรสักอย่างอะไปฉายนะครับผมก็ต้องไปดูฝรั่งนะจนเออพอเล่นได้นะครับอันไหนเล่นไม่ได้ก็ผมแนะนำนะฮะมันจะมันจะมีภาษาอังกฤษขึ้นอยู่บนซ้ายนะครับ แล้วเราก็ไปพิมพ์ใน g o o g l e นะใน YouTube ก็ได้ g o o g l e ก็ได้แล้วมันจะมีขึ้นนะครับนั่นแหละคือการมั่วแล้วมันมั่วไม่ได้ครับมันเป็นเนื้อเรื่องมั่วก็ผิดนะมั่วก็มันก็มันก็ทำอะไรต่อไม่ได้เราก็ต้องซื้อนะเราต้องไปดูเนี่ยโอเคป่ะซื้อของเลยครับเราต้องซื้อช็อกกันนะแหลกแหลก Sheep, เฮ้ยโอ้โอ er, er, er. ้เฟมเลนเหลือสิบเก้าเดี๋ยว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 ยกันยกันหกร้อยซื้อแปดไลท์แปดไลท์นี่โอเคซื้อลูกกระสุนนะครับโ <Okay, okay. S 2> อเคโอเคโอ้อันนี้มันเร็วกว่าในาออนไลน์ครับกว่าจะกดซื้อแม่ง yeah. อ yeah, well, um ันนี้แค่หกร้อยป่ะเสร็จแล้วไปบู้อะไรดีกว่าฮะรูปงานแหลกๆนะไม่เข้าใจเลยเฟรมเรทก็ขึ้นเยอะอยู่นะมันไม่ใช่น้อยๆเลยโอเคยังไม่ถึงไหมจิ๊บๆใกล้ๆบู้เลยดีกว่าอ่า จอดลงลงมาอ่าฉากการเล่นของแดนไอพี่บุ้งขึ้นแล้วอืฮอ่าอยู่นี่เองควยสวัสดีครับแหมไม่ต้องดูฮะเราไม่ดูเราบูเลยมันเป็นอะไรที่ชัดๆโอ้ยเดเดเด ยิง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 ไม่ตายไม่ตายตายมึงอะตายตายพี่อย่าเก็บหมดไมเคิลละรู้จักปะไมเคิลไอหมิงมันไม่ใช่ไมเคิลมันจะไมเคิลเหรอเลยวะมันแฟงกินปุ้ม เดมาไไ่าไม่เป็นไรวะลุกขึ้นมาอึ๊บอ้เน,นี่นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะย่ายายา่ายิงยิงมันก็ยังมันก็อาจจะไม่มีอัตรลดการเล่นล้วเท่าไหร่มันก็ก็ยงังยังได้ยังได้มันไม่ได้โหดร้ายอะไรแหลกนิดหน่อยเฟรมเลทก็ 50, ห้าสิบเกือบโอ๊ยบัดี้โหไปยืนรอทำอะไรเนะี่ย ระเบิดไหมเนี่ยเดือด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 นั่งก่อนเลยนี่อ่ะยิงยายิงเก็บหมดยายามาเนี่ยแล้วแหละหมดแล้วนะครับหมดแล้วนั่นเอนึงโอ้โหโอ้โห เยอะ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 ไปเยอะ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 ไปอืมอุ๊ยอุ้ยอุ๊ยอะไรระเบิดวะอันบอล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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้วมาแล้วตายไม่ตายพวกนี้มึงยิงกันไม่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายหมดยังน่าจะหมดแล้วแหละ ว้าวเดีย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 วใจเย็วเย็นใจเย็นเยมาให้ครบกันดิโอเคใจเย็นเย็นเดี๋ยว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 ะไนวมึงยิงมึงทำไมเนี้ยไม่โว่ออกมาสาดาวเลยตาย ตายตายผมขับตายดิตายดิตายดิอย่ามานั่งกันแทนอย่าตยายตายไปแล้วมันระเบิดแล้วเร็วๆรีบไปรีบิไปบึ้ม,มะนะฮะอะหารถหนีนะครับภาจิตจะผ่านแล้วเลยวิงว่งอะวิง่งวิ่งวิ่งไม่เคลื่อนวิง่งตวัวอ้วนด้วยแย่ตกแย่ตก ตกไม่ได้ตกไม่ได้ไปแล้วเฮ้ยเลมาอย่าตกดิโอเคหารถสักคันได้แล้วรถคันหนึ่งได้แล้วรถเร็ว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 เฮ้ยมันนั่งไม่ได้ปะนั่งได้หรอเออเลมาโดนชนอีกโวยเอ้ย เริวมากขึ้นมาเร็วเร็วเร็วเรหนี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 ติดคุยอะไรวะเอาโอ้ชิดคุยเลไม่ร้ยิงมายิงไปเร็วจะตายแล้วเนี่ยหลบหลเดี๋ยวเข้าเลยเดี๋ยวเดีทางมันตันเดี๋ยวเดี๋ยเดี๋ยวทางมันตันทางมันตัน หายที่หลบก่อนเลยหลบที่ไหนดีวะเดี๋ยวข้างล่างคือน้ำปะไม่นม้ำอ้ยน้ำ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 อย่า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 ล้างรถล้างรถอ่านี่แหละครับตรงนี้แหละแถวๆนี้ทางตรงตอนนี้ยังไม่มีตำรวจ อุ้ยโดนสอยโดนสอยโดนสอยเดี๋ยวซ้ายนี่น่าจะมีตำรวจมั้งมีป่ะซ้ายเย้ตอนนี้โอ้ขับอะไรของกูเนี่ยนี่วู้นวู้นดีไปโอเคหลุดละไง ไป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 เยอะโอเคอัดกันเร็วๆฮะเดี๋ยวค่อยไปตัดเลี้ยงเป็นพาร์ตเป็นพาร์กันอีกทีมันง่ายมันง่ายมันง่ายเชิไปเช e ให้ถึงให้ถึง